สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่ปากคลองตลาดนะครับ มาจากรถไฟฟ้าสนามไชยนะครับ ออกมาปุ๊บเนี่ยเดินออกมานิดนึงนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงบริเวณจุดนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ ปากคลองตลาดเขาบอกว่าแบบทำให้สวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือถนนก็ มีดอกไม้มีอะไรขาย แต่ว่าตรงจุดนี้นะครับที่เขาจะทำแบบสวยๆอ่ะเป็นองค์การตลาดตลาดกลางผักและผลไม้ปากคลองตลาดนะครับ นี่เลย ก็จะเป็น feel แบบมีร้านอาหารอะไรต่างๆเนาะมีร้านข้าวร้านอะไรเงี้ยศูนย์อาหาร พอเข้ามาแต่ก่อนนะมันจะเป็นตลาดสดนะ ตอนนี้เขาก็ทำแบบให้ สวยๆแล้วนะครับ สวยงาม มีร้านน้ำปั่นนะครับ ร้านน้ำปั่นหอมกรุ่น เนี่ยบรรยากาศก็จะประมาณนี้ทุกคนเป็นแบบ feel ร้านกาแฟ ร้านกาแฟร้านน้ำปั่นอะไรเงี้ยนะฮะร้านข้าวอยู่ด้านหน้านะ ถ้าใครแบบว่าว่างๆก็สามารถมาได้ อันนี้เป็นร้านกาแฟ นี่เห็นไหม บรรยากาศดี อันนี้ก็เดี๋ยวแบบพาไปเดินดูบรรยากาศด้านในนะครับ ว่ามีอะไรนอกจากนี้บ้างนะครับ นี่อันนี้มีร้านหวีนะครับ โอ้เขาก็จะแบบมีขายของมีอะไรเงี้ยนะ ด้านนี้ก็เป็นร้านขายของฝากนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูด้านในซิว่ามีอะไรอ๋อคาเฟ่ด้านในมีคาเฟ่คาเฟ่แบงคอกนะฮะ ไหนอะ อ๋อ ชั้นสองปากคลอง มีแบบร้านกาแฟร้านอะไรเงี้ยนะ สามารถแบบเดินเดินไปชมได้ปะ เขายังเปิดอยู่ปะเนี่ย <laughs> หรือว่ากำลังปรับปรุง เพิ่มเติมอยู่ อ๋อนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบตลาด นี่จะเป็นแบบตลาดสดตลาดอะไรเงี้ยนะ ชั้นสองก็จะมี อ๋อ อ๋อเลื่อนอยู่นะ <laughs> นึกว่าไม่เลื่อน ด้านในเป็นตลาดสดทุกคน อาจจะต้องเป็นแบบตลาดตอนกลางวันนะต้องมาตอนกลางวัน อ๋อ ขึ้นมาข้างบนปุ๊บก็จะมีแบบร้านขายของเปิด 10โมงเช้าถึง4ทุ่ม เดี๋ยวลองแบบ ลองเดินดูซิ วิเย็นมาก โอ้โห นี่ไงอยู่ชั้นสอง อันนี้ร้านทำเล็บนะครับ ร้านแบบอะไรต่างๆนานา แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ แล้วก็จะมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวลองเดินดูคาเฟ่สิว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ย open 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 cafe tree ด้านนี้เป็น White Lotus <laughs> The White Lotus หรือเปล่า อ๋อเป็นแบบว่าร้านนวดนะครับ อ่ะหมดแล้ว มีประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าใครมาก็ลองแบบแวะมาได้นี่ มี White Lotus นะครับ มีแบบว่าร้านคาเฟ่อะไรต่างๆอันนี้คือเอ๊ะเราลงอ๋อเราต้องลงฝั่งนี้ ตรงนั้นคือขึ้นอันนี้เป็นฝั่งลงนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน ไปเดินดูข้างล่างต่อ อันนี้ขาลงอันนี้ขาลง นี่ โอ้โหข้างในเย็นมากพอออกมาข้างนอกร้อนวูบเลย อันนี้คืออยู่ที่ปากคลองตลาดนะครับ ในด้านนี้ก็ยังเป็นตลาดเหมือนเดิมนะก็คือสามารถแบบว่ามาช้อปปิ้งสินค้ามาอะไรอย่างนี้ได้ตอนนี้ประมาณ 6:30 นนะครับคือถ้าใครจะมาซื้อดอกไม้อะต้องมาช่วงประมาณ 6:30 นนี่แหละ6 โมง 6:30 นเนี่ยเพราะว่าดอกไม้เขาจะตั้งกันเยอะแล้วนะครับแล้วก็มี ของขายแต่ว่าถ้าจะมาเดินตลาดตรงนี้มาตอนกลางตอนเย็นมันก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูด้านนี้นี่ด้านนี้จะเป็นแบบร้านขนมนะครับที่แรกร้านขนมมันจะอยู่ด้านหน้าแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายเข้ามาด้านในก็จะเป็นแบบร้านขนมหวานร้านแบบเนี่ยเป็นแบบเป็นกล่องแบบเนี้ยซื้อเป็นกล่องซื้อเป็น ถังอย่างนี้ก็ได้นะนี่เห็นไหม อุ้ยขนม <laughs> ขนมเยอะแยะเลยทุกคน นี่ถุงละ10 บาท15 บาทแล้วแต่นะ และนี่ก็จะเป็นผัก เนี่ยก็จะยาวไปถึงนี้เลย มีของกินเยอะแยะ เนี่ยด้านนี้ก็คือถ้าอยากได้ขนมหวานนี่มาด้านในได้เลย เยอะมากนะครับทั้งทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมคือซื้อเป็นแบบซื้อไข่ส่งเนาะ ประมาณนี้อันนี้คือถ้าเดินมันก็จะลัดไปด้านหลังแล้วก็จะเป็นแบบโซนที่เดินไปสะพานพุทธได้นะครับ ประมาณนี้นะอันนี้คือโซนที่เขาแบบทำใหม่จะอยู่ข้างหน้าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าก็คืออยู่ข้างหน้าแล้วก็อยู่ชั้นบนนะครับโซนทางนี้ก็จะเป็นแบบร้านขนมนะครับแล้วก็อันนี้เราเดินออกไปด้านนอกนะเดี๋ยวพาไปดูดอกไม้นิดๆหน่อยๆนะครับว่า ตรงดอกไม้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็เราจะซื้ออะไรบ้างอุ้ยแต่ว่าเราก็อยากกินอันนี้เหมือนกันเนาะอยากกินอันเนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ ถั่วเหลืองอ่ะ เดี๋ยวไปหาดูกัน เหมือนสังเกตในแถวนี้ไม่มีเดี๋ยวออกไปทางนี้ ออกไปทางเดิม เนี่ยเหมือนเขาทำข้างบนไง ทำข้างบนนี้มันสวยขึ้นจริงๆอ่ะถ้าทั้งตึกเนี้ยพัฒนาแบบให้มันเป็น อย่างเงี้ยเป็น community เป็นแบบว่าเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่อย่างเงี้ยก็สวยอยู่นะเห็นไหม สวยงาม เนี่ยมานั่งพักผ่อนมานั่งแบบดื่มเครื่องดื่มทำเป็นคาเฟ่ร้านอาหารของกินอะไรเงี้ยได้นะครับ น่าจะประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวพาเดินดูตรงนี้นิดนึง เผื่อว่าแบบใครยังไม่เคยมาเนาะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศ นี่ อันนี้คือ ทางไปรถไฟฟ้าถ้ามาจากรถไฟฟ้าเนี่ยออกมาปุ๊บเดินมาหน่อยเดียว มันก็จะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เขาก็เรียกว่าปากคลองตลาดนะครับ ตลาดกลางผักและผลไม้ปากคลองตลาดจริงๆมันแต่ก่อนมันจะเป็นแบบตลาดผักแต่ว่าตอนนี้เขาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้มันสวยงาม นะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูด้านนี้ นี่มีแบบ ดอกไม้อะไรเงี้ยเยอะอยู่ เอ๊ะ อ๋อนี่มันจะมีแบบร้านตรงนี้เป็นร้านขนมจีน ขนมจีนริมทาง ใครอยากกินขนมจีนก็มาตรงนี้ได้นี่มีขนมจีนให้กิน ผลไม้ ร้านดอกไม้ ผักผลไม้เยอะมากเลยทุกคน ผลไม้ผลไม้ ฉันอาจจะไม่ได้พาดูทั้งหมดเนาะ พามาดูเล็กๆน้อยๆ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะมันมีแบบรถไฟฟ้ามาได้ไง MRT สนามไชยหรือว่าแบบมารถสาย8สาย8ก็มาได้นะทุกคน เฮ้ยไปเดินดู เนี่ย มีแบบ ร้านขายกล้วยร้าน ขายของ อุ้ยเหมือนฝนจะมาแล้วทุกคนสงสัยเราต้องไปแล้ว อันนี้ก็คือฝั่งด้านนู้นจะเป็นตลาดส่งเสริมเกษตรไทยนะครับด้านนู้นก็จะเป็นดอกไม้เนี่ยเขาจะมีแบบร้านดอกไม้ร้านขายของแต่วันนี้รู้สึกว่า ขายของน้อยๆเนาะ แบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ นี่ไง นี่อันนี้เป็นตลาดดอกไม้นะครับยอดพิมานนี่ด้านในก็จะมีแบบขายดอกไม้แบบเยอะมาก เป็นดอกไม้เป็นถุงอย่างนี้ก็มีนะ ซื้อดอกไม้เป็นถุงเป็นอะไรอย่างนี้ได้ ยาวไปถึงนู่นเลย ยาวๆไป เดิน นู่นไปถึงนู่นแล้วก็เดินไปจนถึงแบบสะพานพุทธได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับ การพามาเดินชม บรรยากาศเนาะเล็กๆน้อยๆ นี่ ร้านค้า คือ มีคนแบบอยากเห็นอันนี้ไงมีคนอยากเห็นแบบว่าที่เขาบอกว่าปากคลองตลาดทำใหม่ทำใหม่เนี่ยแล้วก็พามาดูก็คือตรงจุดแรกที่เราพาไปนั่นแหละกุหลาบ อันนี้หอมมากเลยฮะดอกอันเนี้ย ซื้อแบบ ชุดบูชา ซื้อชุดบูชาไป ไหว้พระเนี่ยเนาะ มันจะมีเป็นแบบว่าชุดบูชาที่เขาไปขายสมมติเขามารับที่นี่ใช่ไหมรับที่นี่อาจจะประมาณ 7-8 บาทอะไรเงี้ยแล้วก็ไปขายเป็นชุดละ10 บาทไง พวงมาลัยเหมือนกันพวงมาลัยก็ประมาณแบบ 7-8 บาทอะไรเงี้ย ก็ไปขายพวงมาลัยพวงละ10 บาทก็กำไรบาท2 บาทอะไรเงี้ยเนาะ ผลไม้ก็มี ส่วนมากผลไม้อันเนี้ยฮะเขาจะซื้อไปบูชา เพราะมันจะเป็นแบบ ผลไม้ที่สวย อันนี้รถเมล์ แต่รถเมล์ บรรยากาศนะฮะ โอ้ ปากคลองตลาดนะครับ จริงๆนั่งรถสาย8นั่งรถสาย8ไปลงลาดพร้าวได้นะ <laughs> แล้วค่อยนั่งรถไฟฟ้าต่อเนาะ แต่ว่ามัน ก็เหมือนเดิมอะเพราะถ้านั่งรถไฟฟ้าจากนี่ไปก็คือเร็วกว่า ไม่ต้องรถติดด้วย ตอนนี้คือ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยดีเนาะไปเดี๋ยวเดินไปรถไฟฟ้ากันนะครับก็คือถ่ายให้ดูนิดหน่อยเพราะว่า ตรงจุดนั้นเขาทำใหม่ไง ก็เลยพามาชม ตอนนี้ประมาณ ตอนนี้6 โมง 6:40 สวยงามสวยงาม โอ้ ด้านนู้นคือร้านกุหลาบ นี่เป็นแบบกุหลาบเป็นช่อเป็นช่อก็มี นี่เมื่อสักครู่ที่เราเดิน เราเดินไปรถไฟฟ้ากัน อันนี้ก็เป็นร้านขนมหวานนี่ร้านนมหวาน ข้างหน้า ขนมปัง จริงๆอ่ะ อยากกิน ไม่มีอ่ะ ร้านข้าว ร้านของกิน ต้องมา ไป นี่แหละ ปากคลองตลาดนะครับ บู คลอง เดี๋ยวเดินไปทางนี้ เดินย้อนกลับไปทางนี้อันนี้จะเป็นทางลงรถไฟฟ้าสนามไชย นี่เลยนะครับเราต้องไปทางนู้น โอ้อันนี้น่าจะสวยนะ ตรงท่าเรือไปดูไหม <laughs> ท่าเรือ เขาปิดหรือยังเขาให้ขึ้นด้านบนหรือเปล่า อ๋อยังมีคน ขึ้นอยู่นะ แต่มันจะสวยหรือเปล่าเพราะอาทิตย์ตกดินแล้วอะ เดี๋ยวลองเดินไปหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ เดินไปยาวๆเลย โอ้ แล้วคือลมแรงมากเลย ฝนจะตกหรือเปล่า อ๋อ นี่เลยเดี๋ยวไปดูวิว ไปชมวิวกัน ตรงท่าเรือนะครับ อันนี้คือ ท่าเรือราชินีนะครับ เนี่ยเวลาเราแบบออกมาจากรถไฟฟ้าแล้วก็จะเดินไปตรงนี้แหละแล้วก็เดินไปซอยนี้ด้านหลังเพื่อที่จะไป ข้ามสะพานพุทธแล้วก็ไปเดินเล่นอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศของท่าเรือ ไหนดูวิวซิ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว อ๋อพระอาทิตย์ตกดินแล้ว มีคนเต็มเลย โอ้ คนเยอะเชียว เยอะเชียว ไปดูด้านนี้ อันนี้คือวัดอรุณนะครับ อ๋อวัดอรุณเขาก็จะเริ่มเปิดไฟแล้ว แต่ว่าพระอาทิตย์ตกอันนี้คือวัดกัลยาณมิตรนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเป็นวัดประยุรวงศ์ ว้าวสวยมากอุ้ยลมแรงมาก ฝนตกแน่ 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 โอ้ยดูหน่อยตรงสวยตรงนี้สวยมากเลย วัดอรุณ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็เดินลงไปข้างล่างเพื่อจะไปรถไฟฟ้าแล้ว